สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยใจไทยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศของการจัดกิจกรรมโครงการเกศาสานใจ และโครงการพี่สระไดร์ให้ห่างไกลไร้เหา ซึ่งจัดขึ้นโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 จังหวัดปัตตานีกันค่ะ
โครงการเกศาสานใจเกิดจากแนวคิดที่ต้องการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐ และชาวบ้านในทุกพื้นที่ ให้เด็กๆ ได้เข้ามารับบริการอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยในครั้งนี้เราได้มีโอกาสติดตามการปฏิบัติงานตามโครงการเกศาสานใจ และโครงการพี่สระไดร์ให้ห่างไกลไร้เหา ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 วัดควนใน ตำบลควน อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี ที่ได้จัดชุดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพร้อมเครื่องมือในการตัดผม เพื่อเดินทางไปให้บริการตัดผม และกำจัดเหาแก่เด็กนักเรียนของโรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยงาน โดยในครั้งนี้ได้เดินทางมาให้บริการที่มัสยิดบ้านน้ำบ่อ ตำบลควน อำเภอบานาเระ จังหวัดปัตตานีค่ะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการดูแลให้บริการตัดผมสระไดร์ให้กับน้องๆแล้ว ยังเป็นโอกาสในการพบปะพูดคุย สร้างความคุ้นเคยให้กับคนในพื้นที่ ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับที่ดีจากชุมชน เด็กๆก็มีความสุขที่พี่ๆมาตัดผมให้ ภาพเหล่านี้จึงเป็นเหมือนกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานได้มีความภาคภูมิใจ ที่ได้นำความสุขมามอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยค่ะ
สำหรับโครงการเกศาสานใจนะคะ เป็นโครงการของกอรมนภาค 4 ส่วนหน้านะคะ ที่จัดทำขึ้นเพื่อให้แต่ละหน่วยในพื้นที่รับผิดชอบนะคะ ในพื้นที่ 3 จังหวัดเนี่ยได้เข้าไปมีกิจกรรมร่วมกับนักเรียนโรงเรียนปอนอและโรงเรียนตาดีกาในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยนะคะ โดยเข้าไปตัดผมให้กับเด็กนักเรียนนะคะ เด็กๆนะคะก็จะรู้สึกประทับใจนะคะ ที่มีพี่ๆเข้ามาตัดผมให้อีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการนะคะ ที่สระไดร์ให้น้องห่างไกลเหานะคะ อันนี้เป็นโครงการที่ทำเพื่อเด็กนักเรียนหญิงที่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะจะมีเหากันนะคะ ก็เลยแบบว่า คิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อจะ ช่วยให้น้องๆนะคะลดปัญหาการเกิดเหาในหนังศีรษะนะคะ
ที่มีเรื่องอะไรตัดผมเด็กๆตาลิกาก็เป็นสิ่งที่ดีๆเนื่องจาก ความอะไรสุขภาพของเด็กก็เห็นดีมีทางตัวอิหมัมก็ขอบคุณมากโดยเฉพาะทางฝ่ายทหารอะไรเฉพาะกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ มีวันนี้ แล้ววันหลังก็ขอให้มีตลอดไปนะ
แต่งเติมใจให้เป็นสีขาว ฟื้นความหวังสู่วันสดใส เปี่ยมพลังสร้างสรรค์วันใหม่ ให้สังคมไทยสวยงาม ถักทอฝันเพื่อวันพรุ่งนี้ ได้เป็นจริงอย่างใจต้องการ ด้วยหัวใจ ที่ขาวสะอาด
คุณผู้ชมคะทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมโครงการเกศาสานใจนี้นะคะ เราจะได้เห็นทั้งรอยยิ้มและความสุขจากทั้งเด็กๆ และเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ทางกอรมนพร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ